อ้า ทำอะไรวะน่าทำพระนอนเหรอ
เออไม่ใช่ รอไว้ก่อน อย่าเพิ่งถามอะไรดิ
พูดดีๆก็ได้พระไม่ดื้อหรอก
อืม
อย่าดื้อนะ
พระต้องเก่าๆอะไรป่ะ
อย่าดื้อ
วัดนี้เป็นวัดร้างไม่เห็นองค์นั้นไงอะที่ย้ายไปอ่ะ
อย่า อย่าดื้อแล้วอย่าเจ้าชู้นะ
อืม อยากจะไปฟันคนนู้นคนนี้เขา เข้าใจไหมล่ะ
ไม่สบายใจเล่นลิเกวันนี้
นี่ที่ออกสื่อแล้วแหละที่ไม่ออกสื่ออีกตั้งโอ้โหกี่คน
โอ้ แม่แล้วพรุ่งนี้ว่างพอดีเลยเนาะ
อืม
เออดีจะได้ไปนอนเล่นโรงพยาบาลสักคืน เล่นกันอย่างนี้
ไปนอนทำไมโรงงาน
<laughs> โรงพยาบาล
กูสาแก้ให้
นี่ อืม
เออ
เออบอกโยมด้วยอาตมามรณะแล้ว
ชื่อ
เฮ้ย
ตบขนาดนี้
จะชนะแล้ว
อืม กูเหมือนพระยังเนี่ย
เอาเอ้ย
ไหนเล่า
เอาล่ามมาเลย
อ๋อเป็นหลวงพ่อชุบแป้งทอด
เอ้ย พี่กลุ่มหน้าให้ความร่วมมือมึงลองดึงเขามาเป็นพระอย่างกูดิ กูจะห่มใจสวยจ้ะ
จะไปห้อง
อ่า
อยู่เฉย
อ๋อข้างหลังนี่เขาให้คนดูเข้าเหรอรถห้องน้ำอ่ะ
ๆทำไมอ่ะ
ข้าง
ถึงว่าเราเคยตัวสิ
ทำไมอ่ะ
ไปขึ้นข้างหลังเพราะว่าเคยเป็นห้องน้ำผู้ชาย
ใช่
ก็เพิ่งรู้ว่าคนดูก็ต้องเข้าข้างหลัง
อืม
ขึ้นไปยายคนนั้นกำลังยืนเยี่ยว
เฮ้ย
ผู้หญิง
ผู้หญิงอะไร ยืนรอยืนรอ
ก็มันมีโถ
ล่ามเนี่ยเพื่อน จะได้เหมือนองค์นั้น
เดี๋ยว
กันคนขโมย
อะไรเนี่ย
เกศพระ
เอ๊ะ ใช่ปะนะ
โอ้ยเบล
มัน มันเหมือนอะไรสักอย่างวะเต๋า
แม่งโอ้โหทำขนาดนี้แม่งโคตรเท่เลยนะ
มันเหมือนอะไรนะ
เขาเรียกว่าพระสมัยใหม่
ไอ้ไอ้นี่ไง พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์
อะไร พรีเซนเตอร์อะไรวะ
เออ
ห่อหุ้มทุกครั้งยับยั้งเอด
มึงดึงออกเดี๋ยวนี้เลยนะ
เออ เฮ้ยถ้าทำไมเหลือลูกเดียวเนี่ย
ไอ้ไอ้จังไร ไม่ได้เป็นทองแดง
โอ้โหอย่างนี้
เอาเชือก
โอ้โหอันนี้แต่ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ล่ะ เอ้ย ไอ้ห่ากูรู้แล้ว
เจ้าชู้นี่มึงอย่าเจ้าชู้ให้มันมากนะ
เดี๋ยวกลับไปบ้านคืนนี้ได้ผลแน่
ทำไม
อะไรอะ
รู้แล้วจะง้อเมียยังไง รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
เชือกมัน
อ๋อ ให้แต่งตัวคอสเพลย์เป็นยูนิคอร์น
เจ้าภาพนั่งขำกันจังแล้วแต่เงียบกิ๊บเลย
อ้าว
ทำไม ยังไงนั่งขำแต่เงียบ
น่าจะหายนั่งขำเงียบกิ๊บขำเลย
เออ เผื่อ เผื่อแกจะถวายปัจจัยบ้าง
อ๋อ
อ๋อถวายปัจจัยทำบุญ
อืมเดี๋ยวทำไมมันเกต
เกศพระนี่พระลูกวัดนะเนี่ย
โอ้
เนี่ยพระลูกวัด
เออแค่พระลูกวัดเนี่ย
โอ้โหเจ้าวาดไม่ทะลุหลังคาลิเก
เอาเอาล่ามไปก่อน
ล่ามไว้
เดี๋ยวอย่าลืมนะเพื่อนให้เขากลับไปก่อนแล้วค่อยกินนะ
ล่าม
เดี๋ยวต้องล่ามไว้ก่อนนะ
เออ
นี่กูพระไม่ใช่ชีวาว่าล่ามทำไม
บ้าไงต้องล่ามไว้เผื่อเผื่อ
ก็เหมือน องค์นั้นไงเขาเอาโซ่ล่ามไว้เพราะว่า พระพุทธรูปแบบมีค่าเก่าแก่
เออ
เอาเห
เอา
ใช่
รอ
ไปขายได้เข้าใจไหม
มันต้องล่ามสิเผื่อพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
ไม่ อันนั้นมัน <laughs> ของล่ามแปลภาษา
องค์หญิงรออยู่ตรงนั้นก่อนนะเพคะ มาเคลียร์สถานที่ก่อนไม่ได้มานานไม่รู้ว่าฝุ่นมันเป็นยังไงบ้างฝุ่นเยอะแน่ๆเลยองค์หญิงแพ้ฝุ่นโอ้โห อุ้ยดูสิเนี่ยอยากยงอยากย้ายเต็มไปหมดเลยโอ้โหฝุ่นฝุ่นเต็มไปหมดเลยเนี่ย โอ้ยตายแล้วตายแล้วไม่ได้ไม่ได้ถ้าองค์หญิงเข้ามาไม่ได้เลย มีมีผ้าหรือมีไม้กวาดอะไรไหม
ไม่มีกูไม่มีมึงทำความสะอาดที่เดียวองค์หญิงเขาแพ้ฝุ่นนะ
เออกูรู้แล้วแต่ว่ามันไม่มีไม้กวาดไงมึงมีไม้กวาดไหมดูซิตรงนั้นน่ะ
แล้วกูจะไปหาที่ไหนทันแล้วมึงไม่เตรียมมาล่ะ
โอ้ยตายแล้วจะทำยังไงดีทีเดียว
แหมขนมถ้วยหน้าแตกมันแย่ชนะ
ใช่เปล่า
นี่เจอพอดีเลย
เสียงอะไรวะ
เป็นไงบ้างมึง
แม่ค้า
สะอาดยังอ่ะดูสิ
อือ ยังไม่สะอาดเลยกูทำความสะอาดเอง
ยังอีกเหรอ
เออ เช็ดแต่มันก็ต้องเช็ดให้เกลี้ยงสิ
ลืมไปนางคนนี้เขาเป็นคนสะอาดมาก
อุ๊ย
เขารักสะอาด
ว้าย หลอน
ทำไมจ๊ะ
เกศหลวงพ่อน่านั่งมากเลยอะ
มึงเอามีดมาตัดออกก่อนเลย
หน้านั่งสมาธิ จ้าหน้านั่งสมาธิฉันไม่ถือศีล
เห็นแล้วชื่นใจอะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวทำความสะอาดแป๊บนึง
โอ้โหกินยาอะไรเข้าไปเนี่ยไม่ลงเลย
หลวงพ่อขายอยู่เฉยค่ะ
ไอ้จะให้พระแดกไว้กัน มันไม่ใช่เกตกูไอ้ จะด่ามึงยังไงดีวะเต๋า
ดูดิเธอดูเกศหลวงพ่อดิเฮ้ยมันเด้งได้ด้วยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูทำความสะอาดแป๊บนึงหลวงพ่ออยู่เฉยนะคะ
อ่าอ่าตรงนั้นเออตรงนั้นน้องฝุ่นฝุ่นโอ้โหฝุ่นมีโอ้โหดูสิอยากยงอยากย้ายแต่อ๋อ นั่นน่ะ นั่นน่ะ
เยี่ยงหรือยัง
อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง
ฮะ
อีกนิดหนึ่ง
เยี่ยงยังคะ
อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง
เออเออ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
อ่ะ กูเสร็จแล้ว
นะเฮ้ย
อะไร
ไม้แค่หนมถ้วย
ไม่ใช่เหรอ
ใช่
กูบ้าเหรอ
เออพายอันน้อย
นี่ เดี๋ยว อีมังคยอชวา
อ่ะอ่ะเดี๋ยว
ฮะ
มึงให้พ่อแม่ตั้งชื่อมึงคนเดียวมึงไม่ต้องมาตั้งชื่อกู
นี่กูจะบอกมึงว่าที่กูมาในคราเนี้ยกูบนไว้
เอามึงบนไว้เหรอ
เออกูจะมาแก้บนเดี๋ยวแก้บนก่อนองค์หญิงเลย
อุ้ยสำเร็จนะสิอุ้ยศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์
สำเร็จ ขอให้ได้ผัว
ก็เลย
ขอให้ได้ผัวร้อยคน
โอ้โหแล้วได้ครบไหม
ไม่ครบกูได้เก้าสิบเก้า
เอ้าแล้วทำไมอีกคนเดียวไม่ได้ล่ะ
ดีแล้วไม่ได้ร้อยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเขาจะเรียกว่าอีร้อย
เฮ้ย ร้อยคน
เดี๋ยวถวายหลวงพ่อก่อน
เออ
แป๊บนึงนะ
ตายแล้ว ทำไมทุกตาแบบนี้เนี่ย
เอาไม่กวาดไม่กวาด
ไม่มี
ไม่มีไม่ต้อง
โอ้โหจะต้องทำยังไงล่ะเนี่ยถ้าไม่กวาดมันอ่ะ
สะอาดซะด้วยนะอี
เป็นไงเยี่ยงกิฟ
ยังไงอะ ลุงยังไม่กลับไปเหรอ
ฝากวางไว้แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ นี่
โอ้โห
นี่เป็นไง
กลายเป็นฤาษีไปแล้ว
เป็นไงความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อกูยังไม่ทันได้ถวายเลยหลวงพ่อฉันแล้ว หลวงพ่อคะขอโทษนะคะยังไม่ได้ถวายเลย
เก็บเก็บเกตมาเดี๋ยวโยมใช้ผิดประเภท
เอาไปกรอกน้ำ
เขาหยิบแล้วนะ
เฮ้ย
ไม่กล้าวะ
เอาเกตมาเอาเกตมา แป๊บนึงดิแป๊บนึงอย่าสั่นดิอย่าสั่น แป๊บนึงนะหลวงพ่อค่ะขอโทษนะคะ
ผิดด้าน
โอเคค่ะแป๊บนึงค่ะ มันลื่นอ่ะหัวลื่นแป๊บนึง
ล็อกไว้ล็อกไว้ก่อน ล็อกไว้ก่อน
เขา
คือลิเกเราเนี่ยถึงคราวจังไรก็จังไรจริงๆ
<laughs> สงสัยอ่ะ
สงสัยอะไรแล้ว
เฮ้ย
โยมอยู่ไหน
อ้าว
ยังหล่อไม่เสร็จนะเนี่ย
หลวง หลวงพ่อค่ะแป๊บนึงนะคะโทษค่ะ
เบิกนี่ เบิกนี่ก่อนเออ
มันปิดตาครับปิดตา
เขาตบทำไมอ่ะ
เอาตลกเอาตลก
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึง ยัง ยังไม่หมด
ไม่หมดเหรอ
กูบ่นไว้
โอ้แก้บนเลยแก้บน
เอ้าบ่นยิงปืน
โอ้ยดีมาก
จะได้สมใจหวัง
เฮ้ยเพื่อน
หลวงพ่อเขาชอบเหรอ
นี่มันพร เฮ้ย
อ้าวหลุดเลย
หลวงพ่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเขาเห็น อ้าวอ้าวเดี๋ยวพระมาส่งพระจ้า
เดี๋ยวพา
ใครคะเนี่ย
มาส่งพระจ้า
หลวงพ่อนั่งก่อนค่ะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
เออเป็นเป็นไรเป็นไรเดอร์จ้า
เฮ้ย
เอาพระมาส่ง
เฮ้ยเขาไม่สงสัยอะไรจริงๆเหรอเนี่ย
ไม่สงสัยหรอก
อ่ะหลวงพ่อค่ะที่
เขาไม่สนอะไรเลยจริงๆ
ที่ที่
เขาเอาแต่ที่เขาเตรียมมาจริง
อย่าอย่า อย่าทักอย่าทักเขาลนเขาลน
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงอย่าเพิ่งยุ่งนะคะแป๊บนึงค่ะ
เขาเริ่มเล่นไปเรื่อยนะเห็นไหมนะ
กำลังตั้งสตินะคะ
อย่าทักอย่าทัก
หลวงพ่อค่ะ ที่หนูได้บนไว้หนูจะยิงปืนเก้านัดขอให้หนูสมหวังหนูจะยิงแล้วนะคะ
อ่ะ
พระดี พ่อแก่สอนรามรุ่นแรก
เป็นไร เป็นไรไม่รู้อะ
หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี
เออ เออ เฮ้ย
หลวงพ่อ หลวงพ่อ
เฮ้ย
หลวงพ่อ
รีบไปเอาพ่อแก่ออกมาก่อนเลย
หลวงพ่อ หลวงพ่อ
ไปเอาพ่อแก่ออกมาก่อนเลย
หลวงปู่ หลวงพ่อหลวงปู่โต๊ะออกฤทธิ์แล้วค่ะหลวงพ่อ
นี่หลวงพ่อพัดยังมาไม่ถึง
หลวงปู่โต๊ะตายคาโต๊ะโป๊ะ
โอ้โห
ยังไม่หมดยังไม่หมดนี่
เออเออเอาเอา
ปิดทองก่อนปิดทองหลวงพ่อ
เออเออปิดท้อง
เฮ้ยโต๊ะโบ๊ะอะไรวะ
หลวงปู่โต๊ะครับแป๊บนึงนะคะ
เขาได้เขาบนเลยนักหนาเนี่ยวันนี้เพิ่มอีกแล้วว่ะ
นิ่งไว้ก่อนเพื่อน
ดูมาเยอะ
จะได้ได้กินข้าวไง
อย่าปิด
อันนี้อันนี้ทำอะไรอ่ะ
เขาบนเยอะเขาก็ลนนะนี่
อันนี้ทำอะไรเธอทำอะไรจ๊ะ
ปิดทองพระไงคะ
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่ ต้องปิดทอง
แป๊บนึงหลวงพ่ออยู่อยู่เฉยนะคะหลวงพ่อ
เล่นดีๆเล่นดีๆนะ
เอ้ย
หลวงพ่ออยู่เฉยนะคะอยู่เฉยค่ะ
ลองเป็นมึงที่มึงอยู่เฉยไหม
จะปิดทองค่ะหลวงพ่อพระพุทธรูปพูดได้เหรอคะ
แม่ง ยังง้างตั้งแต่ชลบุรีเลย
แป๊บนึงนะคะ
กะลงเต็มที่เลยมั้ง
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ชอบตรงไหนแปะตรงนั้น
เอาฮาฮาเลยนะ เอาฮาฮาเลยนะ
ว่าตูมแน่อันเนี้ยตูมแน่
อันเนี้ยรับรองหาคลืนคลืนคลืนเลยค่ะ
ดูที่ว่าจะหาคืนหรือว่าจะคืนงาน
แม่คะ
นี่คือ
ไม่ได้นัดด้วย
ถ้าไม่หามาลุมกระทืบหนูได้เลยนะคะมุกเนี้ยมันจะเป็นมุกที่หนูจะอยู่ต่อหรือว่าหนูจะไป
น่าจะไปมั้ง
หลวงพ่อนั่งเฉยๆนะคะแป๊บนึงค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยได้ว่ะ
เฮ้ยเล่นดีว่ะ
เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะ
นี่เล่นดีเล่นดี
ได้ว่ะ
กลับไปอยู่กับพรเทพเถอะ เหมือนเดิมพ่อเรียก
ได้ว่ะ
ยังไม่หมดค่ะ น่ะแสงพระธรรมนำทางแป๊บหนึ่งนะคะหลวงพ่อ ลูกจะถวายไฟค่ะ
อ๋อ แสดงว่าขอเยอะนะเนี่ย
แป๊บ แป๊บหนึ่งนะคะหลวงพ่อค่ะ
ขอให้ไม่โดนไล่ออกนี่
ตอนแรกนี่
เล่นไปก่อนเดี๋ยวงานหน้าค่อยตัด
ตัดค่าตัว
ตัดมึงออกไปเลยไอ้
เล่นโจเพื่อนเล่นโจเพื่อนเพื่อน ตอนแรกมันจุดเทียนก่อนยิงปืนไม่ใช่เหรอ
มันก็ข้ามๆกันได้นะ
ข้ามหรือมึงลืม
นี่ถ้าเล่นไม่ดีไปประกาศหาคนขยับรถเถอะ
ก็เล่นดี
เออ อะไรกระซิบอะไรกัน
เอาดับแล้ว
นิ่ง
จะจุดเทียนส่องทางค่ะ
เออ
แสงพระธรรม
นำ นำทาง ปักตรงไหนอ่ะ
เอาทำไมปักเทียนล่ะ
นิ่งไว้ก่อน
อยู่ไปก่อนเดี๋ยวกินข้าว
จุดแล้วก็ปักสิ
เดี๋ยวเขาจับได้ นิ่งไว้ก่อน
รอดมึงกูจะตายเพราะไฟ
จุดแล้วก็ปักสิ อุ้ย ศักดิ์สิทธิ์จังเลยอ่ะ
กินข้าวก่อน
มันมีลมเหรอ
โอ้
เฮ้ยพูดไปสิ
มึงไม่สงสัยลมเลยเนาะ
ทำไมไม่พูดเรา
โดนปิดวาจาอยู่
แป๊บนึงนะคะอย่าเก่งนะคะหลวงพ่อค่ะ
อย่าลด
โอ๊ย หลวงพ่อเป็นไรคะหลวงพ่อคะจะปักเทียนนะคะมันต้องหยดน้ำตาเทียนก่อนค่ะหลวงพ่อ ดับอีกแล้ว
อยากสึกแล้วอ่ะ
ต้อง
อย่าเพิ่งสึกจิวะ
กิน ต้องไว้กินข้าวกินข้าว
เราสอนเนมอยู่
โยมกวนใจอ่ะ
จุดไม่ติดแล้วครับปักไว้ก่อนค่ะหลวงพ่อค่ะ จับไว้ค่ะหลวงพ่อ
ลมแรงนะ เออ
เออนี่ถ้ามันหนักอกหนักใจก็ดับเทียน ดับไปเลย
นี่เป็นไง
เป็นยังไงอะ
มึงดูสิหลวงพ่อเล่นกับกูด้วย
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยหรือยัง
ศักดิ์สิทธิ์มากเลยค่ะหลวงพ่อไปตามองค์หญิงมาเร็ว
องค์หญิงเพคะ
ได้กินยัง
อ่ะ
เรียบร้อยแล้วเพคะ
ได้กินยัง
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมจ๊ะ
อิ่มตีนอีกคนนั้นแล้ว
เดี๋ยวรอได้อีกคนหนึ่ง คนนี้มาแล้ว
ดูที่แม่นางคนนี้บนพุเปล่า
ขอพรได้เลยเพคะ
รอฟังเขาก่อนสิจะได้รู้
อืม
ถามฉันจะรู้ไหมเล่า
หญิงค่อยๆนะคะถวายเทียนนะคะ
สาธุสาธุสาธุ ขอพระบารมี
ชื่ออะไร
ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ปกปักรักษาณแผ่นดินพม่าเหนือแห่งนี้ ขอบารมีของพระองค์ท่าน จงช่วยปัดเป่า
เป่าอะไร
ศักดิ์สิทธิ์จริงๆเหมือนเสียงลมเลย
เป่าอะไรเขาขอปัดเป่า
เขาขอเรื่องอะไรอ่ะ
เพคะ
น่าจะขอเรื่องผัวนี่แหละ
อะไร
ขอ
รู้ได้ไง
รู้เขามีอยู่เรื่องเดียวขอให้ผัวเขากลับบ้าน
รู้ไปเรื่อย
ผัวมาติดผู้หญิงสำโรงตาย อีอีกิมอีกิม
เคลียร์แล้ว
อะ
เคลียร์ไปแล้ว
อ๋ออีคนสำโรงเคลียร์แล้ว
ใช่
อ้าวนี่คนปู่เจ้าเคลียร์ยัง
สาธุสาธุ
บ้านอยู่แฟลตนะ
ขอให้นางข้าหลวงที่ชื่อว่ามันแก้ว ได้ผัวเป็นยามด้วยเถิดสาธุ
ดีเหมือนกันอีแก้วจะได้เป็นคนจันทบุรี
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อ้าวไอ้บ้าท่าใหม่
พระองค์ท่าน จันทบุรี ท่าใหม่
ถ้ามา
โอ้
เอาสิคะเอาสิอยากจะรู้ว่าใครจะอยู่ใครจะไป
มึงไป
จงช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย และความทุกข์ใจ ออกไปจากตัวของข้าพเจ้า และขอให้ประชาราษฎร
ไม่เอาแล้วนะท่าใหม่
ของพม่าเหนือ อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข และขอให้พระบิดา
ชื่ออะไรเนี่ย
มีพลานามัยที่แข็งแรง จากข้าพเจ้า แพรสยา
แพรสยา
พระราชธิดาของเสด็จพ่อมังสุรเดชสาธุ
สาธุด้วย
ราชธิดามังสุรเดช ลูกสาวอีมังสุรเดชอย่างนั้นเหรอ
สบายใจแล้วลูกไปเถอะ
ไปเลย
ไปเลย